เหตุการณ์นี้แสดงว่าก็เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเนี่ยเมื่อสามสี่เดือนนี้แล้วล่ะเนาะ
อ่า ครับผม
อ่ะเชิญฮะ
อ่าเท้าความก่อนนะครับผมตั้งแต่สึกมาแล้วก็หยุดการวิ่งไรเดอร์ไประยะหนึ่งครับประมาณเกือบปีได้ครับแล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มวิ่งเมื่อ
อืม
ประมาณปีที่แล้วครับผม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ ผมอะมีงานประจำทำอยู่แล้วแล้วก็เนี่ยอาชีพไรเดอร์ก็คือแบบเป็นตัวเลือกที่ตัวเลือกที่สองที่ว่าหารายได้เสริมครับ อ่าคืนวันเกิดเหตุนะครับมันเป็นคืนวันพุธเพราะว่าผมอะจะหยุดวันพฤหัส
อืม
แล้ววันพุธอะก็คือจะได้วิ่งทั้งคืนเลย คืองานของผมอะจะเป็นงานแยกพัสดุก็คือ ผมอะเข้างานตีห้าเลิกบ่ายสอง
อืม
คือวันนั้นอะผมก็ทำงานตามปกติแล้วก็ กลับมา พักที่ห้องแล้วก็นอนเต็มที่เลยแล้วก็ออกวิ่งไรเดอร์ประมาณสองทุ่ม
อืม
ประมาณทุ่มนึงสองทุ่ม แล้วก็วันนั้นอ่ะก็ไปรอออเดอร์ตามปกติสักประมาณสามสามทุ่มฝนตกผมก็เลยปิดออแล้วก็นั่งรอกันก็นั่งรอกับพี่ว่า พวกไรเดอร์ด้วยกันนี่แหละฮะผมรอในที่ที่ว่าผมอยู่ประจำกันก็คือรอให้ฝนหยุดตกแล้วค่อยเปิดออเดอร์วิ่งเพราะว่าถ้าวิ่งตอนฝนตกอ่ะมันจะอันตรายฮะ
อืม ค่ะ
ผมก็อ่ารอรอจนฝนฝนหยุด ก็มันมีออเดอร์หนึ่งแต่ฝนนะมันหยุดมันเกือบ สี่ทุ่ม
อืม
ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วครับพี่เพราะว่าฝนนะวันนั้นนะมันตกหนักมากแล้วก็ตกนาน ผมก็อ่ะแล้วมันยิงงานนะมันยิงเข้ามาให้ไปรับ อาหารตามสั่งร้านนึง
อืม
ผมก็โอเคก็กดจบก็กดรับงานแล้วก็โทรยืนยันกับลูกค้าว่าลูกค้ามีตัวตนอยู่ไหมหรือว่าสถานที่จะส่งถูกไหมเพราะว่ามันไกลด้วยไงพี่เพราะว่าระยะทางประมาณสิบกว่าโลอัพเลย
อืม
แล้วเส้นทางที่ไปอ่ะมันเปี่ยวด้วยพี่คือมันเป็นเส้นนอกเมือง
ค่ะ
ก็คือผมก็โทรยืนยันกับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยก็ผมลูกค้าคนเนี้ย สั่งผมบ่อยก็โอเคเห็นชื่อพี่คนนี้แล้วโอเคก็โทรไปอ่ะก็คุยกันตามภาษาลูกค้า ไรเดอร์ก็โอเคก็ไปรับอาหารแล้วก็ กดยืนยันแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปส่งอ่าระยะทางที่ผมไปอ่ะมันมันประมาณสิบสิบสี่กิโลฮะแล้วยอดอ่ะ ตอนแรกอะผมจะไม่เอาอยู่แล้วแต่ฝนมาตกทั้งคืนแล้วผมอะวันนั้นอะก็คือแบบไม่ได้งานเลยฮะตั้งแต่ออกมาก็เนี่ยเป็นเป็นงานตัวแรกเลยครับ
อื ม
ผมก็เออเออก็เอาซะหน่อย ก็เพราะว่ามันแบบมันเพิ่งแบบเป็นงานแรกไง
ค่ะ
แล้วก็มันเห็นเงินดีมันร้อยอัพเลยครับ
อืมอืม
แล้วทีนี้ผมก็กดรับงานแล้วก็ไปส่งระยะทางที่ไปอ่ะมันไกลแล้ว ถ้าคนขับไรเดอร์อ่ะมันจะเขาจะรู้ว่ามันจะมีระบบตำรวจอะฮะที่ว่าตำรวจ
อืม
มันจะเด้งขึ้นมาว่าให้เราช่วยไหม
อืมอืมอืม
ผมก็ดูดูแล้วอ่ะเออมันก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ผมก็เลยกดไม่ไม่แบบไม่เอาแบบไม่ขอไม่ขอความดูแลอะไรอย่างนี้ก็ขี่ไปเรื่อยๆอ่า ที่ว่าผมอะจะไปใกล้ถึงแล้วผมอะขี่ไปผมอยู่จะอยู่ฝั่งขวาแล้วรถผมอะเพราะว่าผมวิ่งไรเดอร์กลางคืนอะผมต้องติดอุปกรณ์เสริมเพราะเป็นไฟสปอตไลท์
อืม
มันก็จะเห็นเห็นแบบทิวทัศน์ข้างนอกอะข้างหน้ามันจะชัดหน่อย
ครับ
ผมก็อ่ะก็ขี่ไปเรื่อยๆแล้วผมเหลือบไปเห็นศาลาทานฝั่งซ้าย
อืม
แล้วผมเห็นมีผู้หญิงนั่งอยู่ เป็นชุดยูนิฟอร์มของบริษัทบริษัทหนึ่ง
อืม
ซึ่งทำงานเกี่ยวกับสายไฟ
อืม ค่ะ
ครับผมผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเวลานั้นอ่ะมันเป็นเวลาเข้ากะของเขาพอดีหรือไม่ก็เลิกงานหรือว่ารอใครใครมารับ แต่ผมก็สงนใจว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมผู้หญิงมานั่งคนเดียวกลางคืน ทำไมไม่ให้แบบแฟนนั่งรอด้วยอะไรเงี้ย
อืม
พอผมขี่เข้าไปใกล้ๆผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็ ร้องเพลงทำเพลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้ว พี่มดดำที่ผมผ่านผ่านข้างหน้าปุ๊บ
ฮะ
รถผมอะพี่จากเกียร์สี่ใช่ไหมขี่แล้ว
ฮะ
คล่องๆเงี้ย อยู่ดีๆมันเหมือนมันอืดนะฮะก็คือ
อยู่ดีมันอืดขึ้นมาเองอะเหรอ
รถอะ ใช่ครับอยู่ดีๆมันอืดขึ้นมาเองครับ
เร่งไม่ขึ้น
อืม
ใช่ครับมันมันเร่งไม่ขึ้นคือแบบมันเหมือนอืดเหมือนมีคนซ้อน แต่
อืม
อืม
ตอนนั้นผมใช่ที่มันเป็นแบบอารมณ์แบบเหมือนมีคนซ้อนเราเลยอะ แบบอยู่ดีๆก็เหมือนมีคนขึ้นมาซ้อนอะแล้วแบบรถมันก็อืดอะเพราะว่าผมคนขับผมจะรู้ว่าจังหวะแบบเร่งอะไรเงี้ยมันจะเท่าไรอย่างเงี้ยแต่พอผมผ่านสารทานนั้นผมก็อืดผมก็คิดไปในเชิงบวกนะว่ารถมันคงจะทำงานมาหนัก
อืม
ก็คงจะอืดเป็นเรื่องเป็นอะไรก็ธรรมดา แล้วผมพอถึงบ้านลูกค้าปุ๊บก็คือ ผมก็โทรหาลูกค้า ว่าพี่ครับมาถึงแล้วเขาก็เดินออกมาแล้วก็เขาก็เปิดเปิดไฟฉายมือถือแล้วก็โบกโบกโบกอยู่ในบ้านเขา
อืม
อ่าซึ่งบอกลักษณะบ้านเขาก่อนนะครับ มันจะเป็นซอยซอยเล็กๆเข้าไปข้างวัดครับผม
อืม ฮะ
แล้วทีเนี้ยที่บอกว่าฝนตกตอนแรกอ่ะแล้วหน้าบ้านเขาอ่ะจะเป็นลานดินกว้างๆครับพี่แล้วก็มีประตูบ้าน ไม่มันไม่ใช่เป็นประตูครับพี่ ก็คือมันเป็นแบบเหมือนรั้วตามชนบทนะครับที่รั้วกินได้ครับที่ว่ารั้วทำขึ้นจากผักนะฮะเอาซี่ระแนงมาโยงโยงโยงแล้วก็มีตำลึงอะไรขึ้นเงี้ยตัวผมสูงร้อยแปดสิบห้า
เข้าใจ
อืม
แต่มันประมาณเอวผมเลยก็ผมก็บอกอ่าเดี๋ยวผมก็ตะโกนเข้าไปนะบอกเดี๋ยวผมจอดรถไว้ข้างหน้านะพี่แล้วผมเดินเดินเข้าไปให้พี่เขาบอกโอเคโอเคเขาก็ชูนิ้วโอเคเพราะว่าก็เหมือนรู้กันนะฮะผมก็หยิบอาหารขึ้นมาจากกล่อง
อืม
แล้วก็เตรียมตัวจะเดินเข้าไปแล้วก็ค่อยๆเดินเลี่ยงๆไปเลี่ยงๆไป
อืม
แต่ผมอะไปจอดอยู่หน้าบ้านเขากึ่งกลางพอดีเลยครับพี่
อืม
แล้วหน้าบ้านเขาอะพี่แนนเคยเห็นไฟที่ว่าพอมีคนมาถึงมันจะเปิดเองไหมครับที่ว่าใช้
อืม
อืมไฟอัตโนมัติ
พลังงานแสงอาทิตย์อะ
เออเออ
อา
โซลาร์เซลล์ป่ะอืม
ใช่ครับผมปกติอะถ้ามีรถไปจอดอะแล้วไม่มีคนอยู่ตรงนั้นอะแล้วไม่มีสิ่งอะไรขยับมันจะดับใช่ไหมพี่
ค่ะ
อืม
แต่มันไม่ดับมันก็แปลกนะพี่เรื่องอ่าเนี่ยสิ่งที่แปลกสิ่งที่หนึ่งก็คือ รถไฟไม่ดับ
อืม
อืม
แต่ผมเดินไปไกลแล้วนะ เดินไปจนจะถึงแล้วแล้วแล้วระยะสายตาคนที่อยู่ในบ้านอะมองมาถึงหน้าบ้านอะคือเห็นชัดนะครับคือเห็นเห็นประมาณแบบก็แบบประมาณสิบกว่าเมตรเงี้ย
อืม
ใช่ก็ถือว่าเห็นชัดนะก็ ผมก็โอเคครับพี่เนี่ยทัวร์รายการอาหารนะครับมีข้าวสามกล่องแล้วก็น้ำเป๊ปซี่หนึ่งขวดนะครับอ่าเป็นเงินแล้วเขาจ่ายเป็นสแกนครับ คิว อาร์
ค่ะ
ก็หยิบโทรศัพท์ให้เขาสแกนเขาก็สแกนเขาก็ผมก็สังเกตอาการเขาเอ๊ะทำไมเขามองไปที่รถเราทำไมเอ๊ะเขามองแล้วก็มองไปที่รถเราแล้วก็ กลับมามองโทรศัพท์แล้วก็มองไปที่รถเรา
อืม
แล้วอยู่ดีๆอะพี่เขาก็พูดขึ้นมาว่าอาร์ตเขาเขารู้ชื่อผมนะอาร์ต ทำไมเองไม่ไปส่งแฟนเองก่อนวะเองเอาแฟนเองมาไหมเนี่ยมันจะเที่ยมันจะตีหนึ่งอะนะเดี๋ยวแฟนเข้ากะไม่ทันหรอก
อืม
คือเขาพูดมาอย่างเงี้ยพี่ครับ แฟนอะไรพี่แฟนผมนอนอยู่ห้อง ก็หน้าที่นั่งอยู่บนหลังรถอะแต่เขาเถียงผมหน้าขึงตาขึงนะพี่
ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้อำนะ
อืมอืม
ก็หน้าแฟนเองนะนั่งอยู่นะใส่ชุดยูนิฟอร์มบริษัทนะ
เอา
ทำไมไปส่ง
อืม
เหมือนกับที่เราไปเจอมาเหรอที่แต่งชุดยูนิฟอร์มบริษัทสายไฟ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
อืมอืม
ก็หน้าใส่ก็นั่งอยู่หน้าแฟนเองนะก็น่ะไอ้แฟนเองนั่งอยู่บนรถอะทำไมเองไม่ไปส่งแฟนก่อนแค่นี้พี่รอได้มันไม่ไกลจากบ้านพี่หรอกบริษัท
เออ
อืม
แฟนเองอะ
อืม
ผมก็บอกอ้าวพี่ อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมก็ตามน้ำไปก่อนนะผมก็รู้แล้วว่าผมต้องเจอโดนแน่ๆ
อืม
ก็อ่ะก็โอเคครับเขาก็รับข้าวแล้วก็เข้าบ้านไปผมก็นึกในใจโหพี่ทิ้ง ทิ้งขี้ไว้ผมกองเบ้อเร่อแล้วพี่ก็ไปเสพสุขกับข้าวพี่อย่างเต็ม
เออ
อืม
ที่ แล้วผมก็เดินกลับมารถปกติอ่ะถ้าสมมติผมเดินกลับมารถใช่ไหมไฟมันก็ดับแล้วก็เปิดแต่ไฟอ่ะมันมันสว่างตลอดเลยพี่
อืม
อืม
แล้วผมก็ขี่ออกมารถแล้วรถนะพี่มดดำ มันก็ยังอืดอยู่ทั้งๆที่ไม่มีคนซ้อน
อืม
อืม
ใช่ครับก็ขี่ออกมาตามปกติ
มันก็ยังอืดเหมือนมีคนนั่ง ซ้อนเราอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเหมือนอารมณ์แบบเหมือนผมเปิดแก๊ปวินอะแล้วก็รับคนไปส่งวินเลยออกตัวเกียร์หนึ่งยังไงออกตัวอย่างนั้นเลยพี่
เออ แล้วเราทำยังไงต่อคะ
แต่ทัน ก็ผมก็ขี่ก็เรื่อยๆแต่มันมีข้อสงสัยอย่างนึง
อืม
ทั้งขาไปทั้งขากลับหมาหอนตลอดทางเลยครับพี่
อ๋อ
ก็
ผี
หอนแบบหอนแบบเหมือนต่อกันอะทอดทอดทอด
อืม
เออเออ
ทอดอะ
อืม
แบบเหมือนประสานเสียงกันเลยผมว่าหืม
ค่ะ
ผมก็ ใจดีสู้เสือ จะถึงแล้วศาลาทานตบไฟขวาเลยไอ้ตบไฟซ้ายเพราะว่า
อืม
อืม
ตอนตอนแรกผมมาฝั่งขวาผมก็ตบไฟซ้ายผมก็ไปจอดหน้าศาลาทานเลย
อืม
แล้วผมก็ลงรถผมก็ผมก็ไม่รู้นะผมถ้าเกิดใครเห็นผมตอนนั้นเขาก็ว่าผมบ้าผมชี้เลยผมชี้ไปที่ว่างเปล่าบนหลังเบาะรถผมอะ
ค่ะ
เอ็ง พี่ลงไปเลยนะ ผมมาคนเดียวพี่ลงไปเลยมาทางไหนไปทางนั้น
เออ
โอ้โหไล่เลย
มาส่งที่เดิมว่างั้นเถอะ
ใช่พี่ผมไปจอดหน้าศาลาทานแล้วผมไล่เขาเลย
อืม
ถ้าพี่ไม่ลงผมแช่งพี่นะพี่ลงไปเลย
อืม อืม
อันนี้มันไม่ใช่ที่ของพี่อันนี้ผมมาทำงาน
ค่ะ
แล้วเป็นไง
เหมือนเหมือนผมเอาเอาง่ายๆผมผมด่ากับผีอะตอนนั้นอะ
เออแล้วดีขึ้นไหม
ก็มันก็ผมก็ขึ้นรถ พี่แล้วก็ผมก็อ่านไปทั้งหมดอีกพี่ลงไปเลยนะลงไปเลย
เพื่อความมั่นใจอีกสักรอบ
ใช่ใช่ครับแล้วผมก็สตาร์ทรถพี่เชื่อไหมคือรถแบบบิดต่อเลย
อืม อืม ไม่อืดแล้ว
คือแบบรถไม่อืดแล้วฮะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็พอมาถึง พอมาถึงที่ว่าผมจอดอ่ะผมก็เล่าเรื่องนี้พี่ไรเดอร์พี่ไรเดอร์พวกพวกผมฟัง
อ่า
อืม
โอ้ยเจอแล้วเองอะอาร์ตเจอแล้วแต่เขาก็ยังไม่บอกเลย
เจอแล้ว เจออะไรอ่ะ
ใช่ครับ ก็คือเหตุการณ์มันมีอยู่ว่ามันเขาเป็นพนักงานนะครับพี่ผู้หญิงแล้วก็เหมือนจะเดินข้ามถนนนะแล้วก็มี
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุ
แบบรถกระบะ ใช่ครับรถชนแล้วก็หนี
ชน อืม
ก็ตอนนี้ก็ยังจับตามจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยครับผมถึงบอกไม่ขอเอ่ยชื่อสถานที่
อืม อืมอืม
แล้วที่พีคไปกว่านี้คือมาแล้วก็วันถัดมาอีกประมาณสองสามวันนะ
หืม
ครับ
ผมได้ไปส่งอบ้านเดิม
ค่ะ
ไปส่งของบ้านเดิมอีกแล้ว
ใช่ครับแล้วผมก็คุยกับเขาพี่ผมถามจริงๆนะวันนั้นนะพี่เห็นอะไรก็เอาก็เห็นแฟนเขาก็บอกนะเขาก็พูดตามน้ำเสียงเลยนะเอาก็เห็นแฟนเองอ่ะไม่ใช่พี่ ผีหรือเปล่าผมก็บอกงี้
อืม
ผีบ้าบออะไรผีอะไรจะมาเป็นคนอย่างนั้นล่ะ เองมาอำพี่ว่ะ บอกพี่ผมก็พูดหน้าขึงตาขึงใส่นะครับพี่มันไม่ใช่พี่ไม่รู้ข่าวเหรอที่ว่าเขามาชนกันอ่ะ
อืม
ที่มีรถชนเกิดขึ้น
ใช่เขาเขาเป็นคนเท่านั้นเออว่ะเขาบอกเออว่ะแล้วเองทำยังไงอ่ะผมก็ไปผมก็ไปจอด ที่ที่เขาขึ้นมาแล้วผมก็ไล่เขาลงผมก็ไม่เห็นเจออะไร
เออ
ผมถามพี่อะไรหน่อยดิที่ว่าพี่เจอวันนั้นอ่ะพี่เห็นเป็นรูปลักษณะยังไงเขาบอกตรงทุกประการเลยพี่
อืม
อื
ใส่
ม
ตรงกับที่เราเห็นน่ะเหรอ
ใส่เสื้อ ใช่ครับตรงกับที่ผมเห็นที่ว่าผมขี่รถผ่านนะฮะตอนแรก
ค่ะ
อืม
ที่ว่าจะมาส่งเขา
อืมอืม
หลังจากนั้นพี่คนนั้นคือไม่สั่งของเวลานั้นเลย
เอา ซะอย่าง
เออ
กลัว
นั้น
และเราอ่ะเรายังวิ่งรอบดึกๆได้เหมือนเดิมอะไรหลังจากเจอเรื่องนี้ไป
เออ
อันนี้ผมก็กำลังวิ่งอยู่ผมก็ปิดออจอดคุยอะฮะ
อ๋
อ๋อ
ระวังนะ
อ
เราก็ยังวิ่งแถวนั้นอยู่อะเหรอหรือวิ่งทั่วไปหมด
อ่ะวิ่งทั่วไปหมดครับไรเดอร์ไม่ไม่เจาะจงครับ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X